สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องหมีกาเมะ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารในวงการซีรีส์จีนกันอีกเช่นเคย โดยวันนี้ผมก็จะมาแนะนำซีรีส์เรื่องใหม่ของ WeTV นั่นก็คือเรื่องดั่งประกายส่องหัวใจ ซึ่งนำแสดงโดยถานเจี้ยนซื่อแล้วก็หวังฉู่หรัน โดยซีรีส์เรื่องดั่งประกายส่องหัวใจก็ถ่ายทำเสร็จมาแล้วระยะหนึ่งนะ อยู่ระหว่างการรอออกอากาศ และล่าสุดก็มีข่าวออกมาว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยจะ on air ให้รับชมกันแล้วในราวเดือนพฤศจิกายนนี้บนแพลตฟอร์ม WeTV ซีรีส์เรื่องดั่งประกายส่องหัวใจหรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า Love Has Fireworks ก็จะเป็นซีรีส์แนวรักโรแมนติก ดัดแปลงมาจากนิยายออนไลน์ในชื่อ We Live Together ของผู้เขียนหงจิงนำแสดงโดยหวังฉู่หรันรับบทเป็นเฉียนเฟย สาวสวยเจ้าของบ้านเช่า ส่วนพระเอกก็จะเป็นถานเจี้ยนซื่อรับบทเป็นหลี่อี้เฟย รุ่นที่ 2 ของตระกูลเศรษฐีผู้ร่ำรวย ส่วนผู้กำกับก็จะเป็นคุณชุยเหลียงนะ คุณชุยเหลียงเขาก็จะมีผลงานซีรีส์เด่นๆ เช่น ด้วยรักในปี 2021 Dream House ในปี 2022 และ The Outsider ในปี 2023 เป็นต้น ซีรีส์ดั่งประกายส่องหัวใจก็จะมีขนาดความยาวทั้งสิ้น 35 ตอนจบ เบื้องต้นก็คาดว่าจะ on air ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้บนแพลตฟอร์ม WeTV สำหรับเรื่องย่อของซีรีส์ดั่งประกายส่องหัวใจก็จะกล่าวถึงเฉียนเฟย ก็รับบทโดยหวังฉู่หรัน เธอก็เป็นพนักงานธนาคารฝ่ายการลงทุน ซึ่งเธอก็คาดหวังที่จะสร้างครอบครัวที่มีความสุขและอบอุ่น ร่วมกับหวังลั่วไห่ แฟนหนุ่มที่คบหากันมาตั้งแต่สมัยเรียน จนกระทั่งทั้งสองเนี่ยก็ตกลงซื้อบ้านอยู่ด้วยกัน แต่แล้ววันหนึ่งกลับเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เพื่อนสนิทของเธอเย่าจริงๆ ที่ทำงานเป็นพนักงานโรงแรม ก็ได้เห็นหวังลั่วไห่พาผู้หญิงอื่นเข้าโรงแรม เมื่อถูกจับได้แทนที่หวังลั่วไห่จะสำนึก กลับต่อว่าเธอว่าทำให้เขานั้นต้องมีชีวิตอยู่อย่างประหยัดและไม่มีความสุข ซ้ำยังบอกเลิกกับเฉียนเฟยด้วย นอกจากนี้ตัวหวังลั่วไห่ยังขอแบ่งเงินฝากในบัญชีร่วมกัน และก็ขอค่าประจำบ้านคืนในส่วนของเขา ความรักครั้งแรกของเฉียนเฟยจบแบบไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นัก แต่ความจริงที่อยู่ข้างหน้าก็คือเธอต้องแบกรับค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้น ด้วยความที่เธอต้องการเก็บบ้านหลังนี้เอาไว้ จึงจำเป็นต้องยืมเงินจากพ่อแล้วก็แม่เลี้ยง ซึ่งแม่เลี้ยงของเธอก็ดีใจหายซ้ำยังรักเธอเหมือนกับลูก แต่ว่าเฉียนเฟยก็หวังที่จะคืนเงินให้กับพ่อและแม่เลี้ยงให้ได้โดยไวที่สุด ค่าผ่อนบ้านในเมืองปักกิ่งนั้นสูงถึง 7,300 หยวน ในขณะที่เงินเดือนของเฉียนเฟยนั้นมีแค่ 8,000 หยวน จึงบีบบังคับให้เธอต้องปล่อยห้องให้เช่า เพื่อเอาเงินมาสมทบค่าใช้จ่าย เหยียนเฟยได้ขอร้องให้เย่าจริงๆหาคนเช่าให้ สุดท้ายผู้เช่าที่ได้ก็ไม่ตรงกับที่เธอต้องการเลย คนผู้นี้ก็คือหลี่อี้เฟย รับบทโดยถานเจี้ยนซื่อ นักธุรกิจหนุ่มที่เป็นเจเนอเรชันที่ 2 ของตระกูลเศรษฐี ซ้ำเขายังมีนิสัยเย่อหยิ่งจองหองคำพูดคำจาก็ยียวนกวนประสาททำให้ทั้งเฉินเฟยและหลี่อี้เฟยก็กลายเป็นคู่กัดกันชีวิตประจำวันก็เต็มไปด้วยความวุ่นวายแต่ว่าจากการที่อยู่ร่วมกันเกือบจะตลอดเฉียนเฟยกลับมองเห็นข้อดีหลายอย่างในตัวของหลี่อี้เฟยทั้งความมุ่งมั่นในการทำงานและความใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในตัวของเฉียนเฟยด้านหลี่อี้เฟยที่ผ่านมานั้นไม่เคยต้องอยู่ร่วมกับใครวันๆก็สนใจแต่เรื่องงานและก็การหาเงินแต่วันนี้ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรทำให้เขาเนี่ยมองว่าสาวเจ้าของบ้านที่อยู่ตรงหน้าของเขานั้นกลับสวยเหลือเกินจนเขาหลงรักโดยไม่รู้ตัวเรื่องราวความรักของหนุ่มสาวทั้งสองจะลงเอยอย่างไรก็สามารถไปติดตามกันต่อได้ในซีรีส์ ดั่งประกายส่องหัวใจ หรือ Love Has Fireworks ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้บนแพลตฟอร์ม WeTV โอเคครับผมก็มารายงานข่าวสารของซีรีส์ ดั่งประกายส่องหัวใจหรือ Love Has Fireworks แล้วก็เรื่องย่อกันประมาณนี้ก่อนท่านที่เข้ามารับชมคลิปผมและชอบอยากจะสนับสนุนผมให้ทำคลิปแนวนี้ออกมาให้รับชมกันอีกเรื่อยๆก็สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้โดยการกดไลค์กด Subscribe หรือจะแชร์คลิปไปให้เพื่อนๆดูก็ได้ครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและก็ติดตามช่องหมีกาเมะกันนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ